สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเวลาเราจะ renew ตัว PMP Certificate นะครับ หรือว่าจะ renew ของตัว Certificate อื่นๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นคลิปที่จะแสดงให้ดูว่าเขาคิดกันยังไงว่า เวลาเราจะมีเวลาแค่ไหนในการที่จะ renew โดยที่ตัวใบ Certificate ของเราไม่หมดอายุนะครับ ของอาจารย์ก็จะมีเคสของอาจารย์ด้วย เพราะอาจารย์จะโชว์ว่าตัวไหนบ้างที่อาจารย์ยังไม่ได้ renew นะครับ แล้วก็หมดอายุไปแล้ว หมดอายุในการ renew นะครับ แต่ยังไม่ได้หมดอายุ cert เพราะว่ามันมีเวลาให้ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ เขาก็จะเขียนว่า suspended อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือยังคงค้างไว้อยู่ เรามาดูนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ของตัว PMI นะครับ ก็ pmi.org ซึ่งอาจารย์ก็ล็อกอินของตัวเองไปแล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาเราจะมาดูว่าตัวเราต้อง renew เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เราก็คลิกไปตัวนี้ แล้วเราเข้าไปที่ dashboard ซึ่งตัว dashboard เนี่ยจะบอกทั้งหมดเลยว่าตอนนี้ตัว resume คุณเป็นยังไงสถานะของตัว PMI Member เป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมกนิษพงศ์เนี่ย Member เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็ไปดู View Detail ได้คลิก View Detail เราก็จะเห็นว่าเราเป็นสมาชิกอยู่ ส่วนท่านใดยังไม่เป็นสมาชิกก็ไม่เป็นไร ก็คือถ้าสอบได้แล้วเวลาเราจะมา renew เนี่ย ส่วนใหญ่ผมก็จะ renew ตอนที่ผมจะสมัครสมาชิกตอนที่ผมจะ renew ซึ่งตัวนี้ยัง active อยู่ แล้วก็ตัวนี้ renew อีกทีนึงก็คือเดือน July ก็คือเดือนมิถุนาปีหน้าผมยังมีเวลาอีกประมาณเป็น 6-7 เดือนเลย เยอะ ผมก็เป็นสมาชิกตั้งแต่ปี 2012 นะครับ ก็เป็นการได้ cert PMP ครั้งแรกผ่านมา 10 11 ปีแล้ว และ key อย่างหนึ่งเลยครับ เนี่ย Member Automatic Renew นะฮะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยสมัคร Member Automatic Renew เนี่ยต้องเป็น off นะครับ ไม่อย่างนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะ ก็มันจะ auto แล้วเราโดนจ่ายฟรีไปเลยนะครับ ไม่ฟรีหรอกมันก็มีประโยชน์นะครับ แต่สำคัญคือคุณต้องกดมา manage ตัวนี้เห็นไหมต้องกด manage เนี่ยแล้วก็ต้องปิดเนี่ยถ้ามุดปิดเป็น on เนี่ยนะครับมันก็จะ auto พอหมดปุ๊บมันจะ auto ให้เลย ก็จะเสียประมาณ 139 เหรียญซึ่งก็แพงเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เงินมันค่าเงินบาทมันอ่อนใช่ไหมฮะก็ 37 บาทแล้ว ดังนั้นก็หูแพงอยู่เหมือนกันผมก็จะปิด off ไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ auto ถ้าผมจะคำนวณให้นะ USD to บาทนะครับตอนนี้ก็ 37 แล้ว แล้วมันคือ 139 เหรียญคือเขาจะตัดเงินในบัตรเครดิตคุณ 5,272 บาทเลยนะครับดังนั้นก็ปิด off ไว้ดีกว่าอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะ หลังจากนั้นผมก็กลับไปที่ dashboard เรามาดูซิว่าสิ่งสำคัญเวลาเราสอบแล้วได้ PMP แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะ maintain cert ไว้ให้ตลอดของเราเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง อย่างของผมเนี่ยตอนนี้ผมกำลังจะสอบ PMI CP เนาะ Construction Professional PMI CP อ่ะพวกนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น credential ที่อาจารย์ได้มาแล้วอ่ะเห็นไหม PgMP ตัวเนี้ย renew สามารถ renew ได้เพราะอะไร สิ่งหนึ่งของ Program Management Professional เห็นไหมต้องได้ 60ของอาจารย์เนี่ยเคลมไว้หมดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเนี่ย deadline ในการ renew เนี่ยอีกกี่ปีอีกตั้ง 2 ปี ผมก็ไม่ renew เพราะว่าถ้า renew ไปเนี่ยเงินผมก็เสียไปกี่เหรียญนะ48 เหรียญถ้าเป็นสมาชิก ถ้าไม่เป็นสมาชิกก็ 120 เหรียญดังนั้นเนี่ยเวลาผมจะ renew ของตัวใบ cert เนี่ยผมส่วนใหญ่ก็จะสมัครสมาชิกดูนะ Program Management Certified Associate Project Management อันนี้ renew มาโอปี 2005 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ 15 อาจารย์เต็มไปแล้ว ส่วน ACP Agile Certified Practitioner เนี่ยปี 2024 อ่ะผมไม่ renew เห็นไหมเพราะว่ามันต้องคือผมสามารถ renew ได้แล้วเวลามันก็จะรวมเพิ่มมากขึ้น หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจารย์ไม่แน่ใจแต่ไม่เป็นไรฮะดูให้เห็นส่วน List เห็นไหม 2003 มีนาปีหน้าเขายังไม่ renew ส่วน Schedule Professional ก็ปีหน้าเหมือนกันก็ยังไม่ renew เห็นไหมอาจารย์จะไม่ renew เนี่ยส่วน PMP เห็นไหมคือจริงๆเนี่ย deadline ของผมอะก็คือวันที่เท่าไหร่ 24 December เห็นไหม24 December 21 แสดงว่าอะไร มันหมดไปแล้ว มันก็เลยคำว่า suspend นะครับ ก็คือยังคงค้างไว้อยู่ยังไม่ expire เพราะอะไรอาจารย์ก็เนี่ยสะสม 60 แล้วเพียงแต่ว่าถ้าอาจารย์กด renew ไปเนี่ย มันก็จะ run ตัว renewable ใหม่นะครับ แต่เนื่องจากอาจารย์มี cert เยอะนั้นอาจารย์ก็จะพยายามแบบ maintain เหมือนตังอ่ะ ตอนนี้ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่เป็นไรก็คือเดี๋ยวจ่ายไป delay อีกปีนึง แต่อาจารย์ deadline จริง ๆ คืออะไรปีมันให้ปีหนึ่งคือถ้าวันที่ 23 December 2022 เนี่ยเห็นไหม2022 ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เหลืออีกเดือนนึงถ้าไม่จ่ายเนี่ยตัวนี้อาจารย์ต้องสอบใหม่เลยโอ้โหงานเข้าเลย ถือว่าค่อนข้างช้างดูนะนี่ตัว PG suspend นะ ส่วน PF เห็นไหม Portfolio Management ก็ suspend เหมือนกัน suspended ก็เหมือนเห็นไหมอาจารย์ deadline June ใช่มันหมดไปแล้วถูกไหมแต่อาจารย์ก็มีเวลา 1 ปีก็คือจนถึงวันที่ 24 June 2003นะครึ่งเดือนหน้างั้นอาจารย์ก็ยังไม่จ่าย Business Analyst เหมือนกันก็อีกปีหนึ่งก็ประมาณวันที่ 29 เมษ2023 ถึงจะจ่ายเห็นไหมครับเนี่ยก็คือมี 3 ตัว ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะ ถ้าผมกดคำว่า renew นะปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็จะเข้าไปในตัว cart ก็คือว่าเข้าไปตะกร้าของเขาเนี่ยตะกร้าเห็นไหมฮะกล้าในการจ่ายเงินเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยเห็นไหม48 เหรียญเนี่ย save 72 เหรียญเห็นไหมครับซึ่งถ้าคุณเป็นสมาชิก PMI แต่ถ้าคุณไม่ถ้าสมมติว่าคุณจะ renew โดยที่ว่าคุณไม่เป็นสมาชิกเนี่ยคุณเสีย 120 เหรียญดังนั้นคือคุณเสียค่าสมาชิก 130 เหรียญแล้ว save ไป 72 แล้วแถมได้ benefit อื่นๆอีกเห็นไหมฮะเห็นไหมอันนี้อาจารย์ก็ต้องเสีย 48 เหรียญนะครับแต่อาจารย์ยังไม่เสีย เพราะอาจารย์จะเสียตอนใกล้ที่สุดนะครับเพราะว่าโห PMP นี่อาจารย์ก็ไม่อยากสอบใหม่เนาะสอบได้ตั้งแต่ปี 2012 แล้วแต่ไม่เป็นไร งั้นดูนะ อาจารย์จะไขข้อข้องใจว่าไอ้ตัว suspended เนี่ยตอนนี้คำถามว่าคือมันยังไม่ expire ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจ่ายเงินแล้วก็ต่ออายุได้ และคำถามว่าไอ้ suspended เนี่ยเวลาเราไม่จ่ายตังค์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือมันจะเกิดที่ว่าเนี่ยฮะคุณเข้าไป certification แล้วเข้าไปที่ certification registry คือไปเช็คอาจารย์เนี่ยสมมติอาจารย์เป็นกนิษพงศ์อ่ะกนิษพงศ์บุษบงอ่ะ All Credit Thailand อาจารย์ search ว่ามีได้ cert อะไรมาบ้างถูกไหมเห็นไหมถ้าคุณเห็นเนี่ยผมได้ ตัวที่ active นะฮะ1 2 3 4 5 แต่ความจริงผมหายไป 3 อัน ความจริงผมต้องมี PMP เห็นไหมดังนั้นเนี่ยเวลาเรา search เนี่ยมันจะไม่เห็นว่าเรามี PMP แต่คำถามว่าหมดอายุยังไม่หมดอายุนะก็เลยว่าต้องจ่ายตังค์ถ้าสมมติเขาต้องการเช็คอะไรประมาณนั้นนะครับ เรามาดูนะว่าทำไม certification เนี่ยของเรายังไม่ของอาจารย์เนี่ย suspended แต่ยังไม่ expire นะ มันมีเนื้อหาสาระยังไงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดตัว document ให้ดูว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะถ้าเราเข้ามานะเราเข้ามาที่ certification เห็นไหมแล้วคุณก็มาเข้ามาที่ handbook and guide คุณก็จะเห็นว่าเฮ้ย view handbook and guide เนี่ยมันก็จะบอกว่าเวลา maintain อะไรยังไงนะครับอ่ะอย่างอาจารย์ก็จะเป็นตัว PMP นะเนี่ย project อาจารย์ก็ view handbook guide อ่ะ start download มาอาจารย์ก็ open นะ เดี๋ยวดูว่ามาดูด้วยกันเห็นไหมมันจริงๆ มันก็คือจะเป็น handbook เวลาเราจะ maintain เป็นยังไงบ้าง ถ้าจะมาดูแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะมาดูตรง CCR Program Review เห็นไหมคลิกมาเราไปดูด้วยกันนะเนี่ยมันก็จะบอกว่า CR Program Review เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วมันก็จะลิงก์ไปที่ CCR Handbook นะครับ อาจารย์ก็ต้องเปิดไปอีกทีนึง ก็จะได้รู้ว่าเหตุผลนะมันคืออะไร start เรามาดูนะ how to maintain นะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้าดูจากตรงนี้รู้เลย ปกติเนี่ย PMP เห็นไหมสมมุติว่าเราได้ PMP นะจุดจนเนี้ย exam date แล้วผ่านเนี่ยเขาจะให้เวลาเนี่ย3ปีคือ 36 เดือน เพื่อที่จะได้เนี่ย PDU ก็คือจะได้ PDU แล้วแต่ใบ Certificate อย่าง PMP เนี่ยเขาต้องได้ 60 PDU ซึ่ง PDU ย่อมาจาก Professional Development Unit นะครับ ก็คือคุณต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องถ้าดูนะของอาจารย์เห็นไหม60 PDU เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็คือเห็นไหมใช้เวลา 3 ปีนะครับ ถ้าคุณดูเห็นไหมเนี่ยคุณดูเห็นไหม CCR ในแต่ละตัวเห็นไหม3ปี 3 ปีได้ 60 PDU แล้วมันก็จะแบ่งไปว่าไอ้ PDU ที่เกิดขึ้นเกิดจากการให้การ education คือเรียนรู้หรือว่าเราให้คืนกับตัวองค์กรเนี่ยมันก็จะได้สัดส่วนไม่เท่ากันนะครับอย่าง PMP ก็คือ 60 ก็จะแบ่งเป็น 35 คือเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ 25 คือให้เขาดังนั้นเวลาเราเคลมเนี่ยใน dashboard มันก็จะบอกเห็นไหม35 เนี่ยผมอาจารย์ใช้เต็ม 35 PDU แล้ว 25 ก็คือ give back กับชาวบ้านไปเนี่ยมันก็คือครบ 60 PDU หรือว่าเรากดคลิกคำว่า report PDU เนี่ยมันก็จะเห็นว่าระหว่างตัว 35 เนี่ย education กับ giving back เนี่ย 35 PDU กับ 25 เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ยนะ claim course training หรือออนไลน์นะครับหรือว่าอ่านหนังสือก็ยังได้ หรือว่าจะเป็น informal ไม่เป็นทางการในการเรียนรู้ก็ได้นะครับส่วนอาจารย์ส่วนใหญ่ก็ give a presentation เพราะอาจารย์จะสอนเนี่ยอาจารย์ก็เคลมได้นะครับเห็นไหมเนี่ยแหละก็คือช่องระหว่างกันระหว่างว่าเนี่ย35 PDU อันนี้ 25 รวมเป็น 60 เห็นไหมฮะ 35 PDU แล้วก็ 25 PDU อันนี้ก็จะเป็นตัวนั้นนะครับเรามาดูตัวของอาจารย์ดีกว่าที่มีปัญหานะครับ ตัวของอาจารย์ที่มีปัญหาก็คือว่าตัวเวลาเรามาเคลมเนี่ยmaintain ตัวนี้เห็นไหมเรารู้แล้วนะว่าตัว 60 PDU เกิดจากการ 3 ปีเห็นไหมดังนั้นเห็นไหมอาจารย์หมดเวลาที่เท่าไหร่ถ้าดูจากตรงนี้ดูนะ ของอาจารย์เนี่ย PMP วันที่ 24 December 21 ก็ปีที่แล้วเห็นไหมดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็อยู่ตรงนี้คือ 24 December ดังนั้นมันให้เวลาปีหนึ่งถ้าปุ๊บผมจ่ายตังค์ปุ๊บผมก็จะเริ่มก็คือมันก็จะเริ่มนับศูนย์ใหม่เห็นไหมแสดงว่าผมเสียเวลาปีหนึ่งงั้นผมต้องสะสม 2 ปีให้ได้ 60 PDU ดังนั้นผมอาจารย์ก็เลยไม่ยังไม่จ่ายตังค์เห็นไหมถ้าสมมติเนี่ยเห็นไหมถ้า expire status เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณ earn PDU เนี่ยแล้วก็ renew process เนี่ย suspended period ก็คือว่า renew ถ้าผมไม่ได้ renew ภายในนี้ปุ๊บก็ certificate คุณก็ expire ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ active เนี่ยคุณก็จะต้องสอบใหม่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เห็นไหม retaking the exam นักเรียนนะที่ได้ PMP ก็ต้องระวังไว้เรื่องพวกนี้สำหรับการที่ renew ตัว PMP เนี่ยสะสม 60 PDU เกิดจากอะไร แล้วเรามีเวลาในการที่จะ delay ในการจ่ายเงิน หรือว่า delay ในการสะสม PDU เนี่ยนะก็สามารถทำได้ปีหนึ่งเห็นไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยให้นักศึกษาหรือนักเรียนที่สอบได้ไม่ต้องตกใจทำไมอาจารย์ถึงทำอย่างนี้ เพราะว่าอาจารย์มีหลายใบ อาจารย์ก็ต้องจ่าย 48 เหรียญทั้งหมด 8 ใบมันก็เท่าไหร่แต่ภายใน 3 ปี ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับทุกคนที่สนใจ PMP และก่อนจะจบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่ออาจารย์จะได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ